สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูแลแมวนะคะ เรื่องเกี่ยวกับแมวที่ว่า ทำไมแมวถึงชอบไปลับเล็บกับที่นงที่นอนใช่ไหมคะ เพราะว่า เราไม่หาที่ลับเล็บให้เขา เราต้องหาเป็นที่เป็นแบบนี้หรือไม่ก็เขาจะมีแบบเป็นกล่องกระดาษขายตามร้านเพทช็อปนะคะ เราต้องเอามาไว้ให้แมวนะคะ ไม่งั้นเขาไม่มีที่ลับเล็บนะคะ เนี่ยเราก็จะดูร่องรอยเห็นไหมคะ เนี่ย เขาก็จะได้ไม่ต้องไปลับเล็บตามที่นอนตามโซฟานะคะ เราต้องมีให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีก็หายางรถยนต์มาวางไว้ค่ะ นี่นะคะอ่ะซีซ่าซีซ่าแสดงวิธีการทำให้ดูหน่อยสิลูกอ่ะ ซีซ่าไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะคะ จะต้องเป็นอีกคุณเมลีนะคะ คุณเมลี คุณเมลี นี่นะคะ ทุกคนถ้าเราไม่มีที่ลับเล็บนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยโซฟานี้คือ ให้เขาแล้วนะคะ ให้เขาแล้ว เขาจะมาลับเล็บตรงนี้นะคะ อันนั้นไม่ได้ลูก อันนั้นไม่ได้ อันนั้นไม่ได้ <laughs> นี่นะคะ ทุกคนจะต้องมีนะคะ พวก อ่ากล่องกระดาษที่เขาทำขายค่ะ อันนึงก็ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่เนาะไม่เคยซื้อ ส่วนใหญ่แล้วก็จะตัดเป็น ทำไรเหรอทำไรเหรอ ทำไรเหรอ นี่มานี่มานี่ นี่อะลูกอะ นี่นะคะ นี่จะเป็นที่ลับเล็บแมวนี่ค่ะ ที่ลับเล็บแมว มีร่องรอยนะคะ มาลูกมา มา มานี่ มานี่สิ เมลี เมลีทำไรเหรอ ฮะ ความซนไม่เคยปราณีใคร ดูสิ เออ เออ ไปขึ้นไป สองที่ยายนาวทำไรอ่ะ ยายนาวทำไร ยายนาว ยายนาวทำไรเหรอ ยายนาว ยายนาวทำอะไรเหรอ หนูแอบดูยายนาวก่อนนะ ยายนาวทำอะไรเหรอคะยายนาว ยายนาวทำอะไร นี่นะคะน้องแมว เราเลี้ยงน้องแมวเนี่ยเราจะต้องทำใจนะคะว่าเราเขาซนเขาซนเขาไม่ใช่ซนธรรมดานะคะ เนี่ยเขาจะลื้อขึ้นไปหลังตู้อย่างเงี้ยเนี่ยเราเก็บของเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปลื้อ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 ลงมา เนี่ยค่ะเขาซน เราต้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซีซ่า กำลังจะ fighting กับคุณเมลีนะคะ คุณเมลี อืม เข้ามาเยือนในถิ่นแล้วนะคะ ถิ่นของเขานะคะ นี่คือเตียงพี่ของเขานะคะ เก็บเตียงให้พี่เร็ว เร็วไม่ต้องให้เหนื่อยถึงยายเร็วๆอ๋อ เงาเงาตลอดเวลานะคะ ซิมบ้าตื่นแล้วเหรอลูก เป็นยังไงบ้าง ฮะ เป็นยังไงลูก ยังเป็นหวัดอยู่เลย เดี๋ยววันนี้ถามหมอก่อน หืม นี่นะคะซิมบ้า ปกติเขาจะลุกขึ้นมารับเล็บ แต่วันนี้เขาไม่สบาย จะพาจะพาหาหมอ เมื่อวานก็กินยาแล้ว วัดไข้แล้ว ไข้ลดแล้ว เนี่ยก็เอาเมียน้อยเข้าบ้านเห็นไหมเนี่ย แม่ก็ต้องมานั่งรับภาระเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เมียก็เยอะ เวลาป่วยมีใครดูไหมนะก็ไม่มีนอกจากแม่เนี่ยใช่ไหม นี่นะคะ เราจะต้องมีที่รับเล็บให้เขานะคะ เนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นที่รับเล็บไปอย่างหนึ่งนะคะ คือจะเป็นคอนโดแมวนะคะ นี่นะคะ เป็นคอนโดแมว เราต้องมีนะคะ เนี่ย ถ้าไม่มีเราก็ไปหาซื้อกล่องกระดาษเขามีไว้ให้ค่ะ มีขายนะคะ มีขายเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ย ก็คือเรามีแล้ว มันก็ค่อนข้างจะแพง คือเราไม่ต้องซื้อแพงอย่างนี้ก็ได้ เราก็ทำเองได้นะคะ ที่บ้านก็จะใช้เชือกพันขาโต๊ะขาเก้าอี้นะคะ นี่ก็ใช้ได้นะคะ เป็นโต๊ะกินข้าวเนี่ย เราก็เอาเชือกมาพันพันพันไว้นะคะ นี่ก็คือร่องรอยการทำนะคะ การขูดของเขานะคะ เนี่ย เนี่ย ถ้าใครไม่มีนะคะ ให้แนะนำว่าให้หาเชือกไนล่อนแบบนี้ แล้วก็เอามาพันกับขาโต๊ะขา โต๊ะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ทำไว้ให้เขา เขาก็จะมาขูดเล็บเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย เนี่ย จะเป็นร่องรอยการขูดของเขานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาจบที่ซีซ่านะคะซีซ่านะคะซีซ่า ซีซ่าคนสวยนะคะ เราจบตรงคลิปคลิปนี้ ขอบคุณนะคะสำหรับ การติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกด love กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปของซีซ่าต่อๆไปนะคะ